สวัสดีครับวันนี้เราโจ้โลกจำนะครับผมเราก็มาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วครับผมที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมอยู่ที่เขาค้อครับเมื่อนี้อยู่เขาค้อบอกอีสานก่อนบอกบ่ฮู้เรื่อง <laughs> นี่ครับตรงที่เขามาอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าจะเป็นบรรยากาศแบบใดครับ อืม ตอนนี้ก็จะได้บรรยากาศเนี่ยจักหน้อยครับผม เขาก็เดินทางมาประมาณอยู่สามร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ได้บรรยากาศดีครับ ครับ ก็ที่มีต้นโอ้มีหอดต้นดอกไม้แบบว่า เตรียมให้ถ่ายครับนี่คือเป็นทางเขาครับ ทางเขานี่ก็โอ้สวยงามครับจะย่างครับผู้เดียวเด้อ มาแลนไล เดี๋ยวจะพาไปรีวิวเบิ้งครับผม ตรงนี้ที่พักแบบว่าโอเคอยู่นะครับผม ทางขึ้นโคตรสูงครับผมบอกเลยว่าโคตรสูงแล้วก็โคตรคุ้มนะครับทางเขาโคตรสวยความ นี่ครับ ไปดูสาวๆของเรานะครับผม รออยู่ด้านในนะฮะ เนี่ยครับ จุดของเราก็คือ ปาด โคตรพ่อโคตรแม่ป่า อีหลีป่าแท้ตอนนี้ โอ้ นี่นะครับที่พักของเรานะฮะ
ถ้ามาช่วงนี้ดอกไม้บ่ค่อยมีดอกไม้
มันไม่ค่อยมีดอกไม้หรอกครับมีแต่อีดอกอยู่ตรงนี้นะ
ก็สวยนะ
<laughs> กูจะพาเรียนต่ำปลาหนามเนี่ยแรง <laughs> ไปครับบางในพองพังเฮ้าเนี่ย
พูดข้างๆรอคอนเสิร์ตพี่น้องไทยยก
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะดู
เราพักห้องหมายเลขสี่นะคะ
บรรยากาศตรงบันไดแบบนี้นะมันจะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เป็นไดครับ เป็นไดมานี่บันได จุดจุดปุด นี่ครับบรรยากาศของเรานะฮะ เบื้องมองกลางเต็นท์นะครับด้วยช่วงหน้าหนาวเจ้าหน้าที่เขาหน้าหนาวแล้วทุกคนเตรียมหาพื้นที่มากครับ ตามป้ายตามมาเลยครับปักหมุดมาเล่นมือโจโลกจำมาเลยครับผม นี่ บันไดแบบนี้ เดี๋ยวติดมาถ่ายรูปจักรูปอยู่นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องดูอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งว่าเขาจะมีหยังกินครับเมื่อเดียว จะติพากันไปเบิ้งห้องพักครับจักหน่อยไปเบิ้งห้องพักน้ำกันนะครับผม โอเค บอกกับผู้ใดวะบอกผู้เดียวอ้าว บอกผู้เดียวเหรอ แล้วบอกผู้เดียวป่ะเนี่ย
บาทเนาะ
<laughs> นี่ครับผม เตรียมตัวเข้าห้องนะครับ เป็นอย่างน้อมาดิ กินได้อีเดีย มันคือหมากยัง
ลูกหม่อนไงอ่ะกินได้
เจ้
เอาซิมัง
อืมไปรถก็มากิน พยายามเคยดื่มมาได้
มันทำเป็นไวน์
เจ้
ไวน์ลูกหม่อนนะ
ไป
อืมเลยค่ะ
ที่นั่งเล่นแล้วก็ที่ทำอาหารเย็นของห้อง เอ็ม ดี สี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะจะเป็น เอ็ม ดี สาม อ๋อ ใช่ อันนี้เดี๋ยวยกขึ้นให้โอเคค่ะ
อ๋อ ผักนี่เป็นของบีไหนครับเนี่ย
เอ็ม ดี สี่ฝั่งนี้
เอ็ม ดี สี่
เรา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 นั่งนี่แหละ
เออ
นั่งด้วยกันอยู่นี่แหละ
นี่นะครับห้องของเรานะฮะไป
แล้วก็ส่วนห้องน้ำนะคะก็คือลูกค้าเดินไปจนสุดทางซ้ายมือนะคะตรงหลังคาสีน้ำเงินเนาะให้ลูกค้าใช้ห้องน้ำตรงห้อง
งานไปยังที่ห้องห้องไหม
โมแมนเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้อยู่
ใช่จะมีเลขให้ข้างหน้า
เหรอ
เขาเจ้าเสริมที่นอนให้อยู่
ห้องนะคะ เอ่อฝั่งหนึงจะเป็นห้องอาบน้ำ
นี่ครับมาดูเต็นท์ของเรานะฮะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเหรอ
ข้างในเลยเอาไว้ข้างล่างเลยก็ได้
ไปครับเข้าไปครับ
อันนี้เดี๋ยว
เอาไว้ข้างล่างเลยก็ได้
เอาเก้าอี้ไว้ให้เนาะ
โอเคครับผมเอาครับเข้าไปครับเข้าไปทีละตุ่นนะครับผมมุดขึ้นตุ่นนี่
ขอสังเกตกัน
เสรียงโตรเอ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
นอนใส่ยายบัว
พูนนอนผู้เดียวพูน
นอนนี่
อืม
แต่ว่าขอหมอนอันตาฮักตาฮักน้ำ
เอาไปโลด
กลัวมันที่นอนที่นอนใหญ่อยู่ด้วยล่ะไป
ถ่ายคลิปไปข่อยน้ำไปด้วยยังเหมือนแรงพอดีเฮ็ดเวอร์ชันใหม่โอ้สุดยอดครับผมบรรยากาศนะครับโอ้มารีวิวสุดยอดเลยครับผมที่พักนี่
เออ
ครั้งแรกเหมือนกันที่มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่พากันมาอยู่แบบนี้ครั้งแรกนะฮะ
เตียงหมอน
มาดูอุปกรณ์นะครับเนี่ยอุปกรณ์ทุกคนเพื่ออยากมาเที่ยวมาอย่างเขามีครบเบิดแนวเป่าผมปลั๊กไฟกระจกทุกอย่างน้ำยาร่อรื่นถุงยางมีครบเบิดพี่ก็บ่มีเงินแถมใหม่วะเออพัดลมก็มีครับ
ก็ดีเถอะ เราเปิดอันนี้ไหม เปิดไอ้ข้างนอกให้มันมีอากาศระบายก่อนไหม
เอาเปิดก่อนก็ได้เปิดเลยเร็ว
เราต้องเดินออกไปเปิดข้างนอกเมื่อกี้
มีไฟด้วยนะเนี่ยเออดีแต่ละเนาะเอาก็สร้างมาดีครับแต่บัดนี้
อ๋อมีเครื่องเป่าผม
เอาครับเจ้าหน้าที่พาไปรีวิวไปครับเบิ่งทำการกินข้าวครับอาหารย่างของเขาตอนนี้จัดของเจ้าบาทกันกำลังเริ่มกำลังเริ่มคลิปกำลังเริ่มคลิปไปครับผมตอนเย็นนะครับนี่คืออาหารของเรานะฮะเป็นเนื้อย่างครับน่ากินมากเลยนะครับผมแต่ละชุดของแต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์นะครับผม
ไม่เอานะ ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอากี่ขวด
ไม่เอาสองคน
เนี่ยเขาก็จะมีหมูกับกุ้งครับอันนี้ซื้อขึ้นมาเองนะครับบ่เป็นของทางร้านครับโซดาเนี่ยก็เอามาจากร้านคือกันครับร้านค้าทั้งนอกในกระติกน้ำแข็งฟรีบ่อันครับทานครับจุดทีมก็ได้เพิ่นบอก
ฟรีตลอดทั้งคืน
ฟรีตลอดทั้งคืนนะครับผมนี่ครับบรรยากาศทั้งนอกครับตอนเย็นนะครับผมซ่องโจ้โลกจำมื้อนี้ก็เอาอารมณ์แบบดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางอีสานเฮากับอีสานคือกันละฮะต่ำแนวเว้าผิดพวนครับ บ่ต้องมาขอลายเซ็นเด้อบ่ต้องมาขอเบอร์พร้อมครับช่วงนี้บ่ต้องมาขอถ่ายรูปเพราะว่างดครับโรคโควิดหลายครับบ่ต้องมาขอห้ามด่าพร้อมนะครับเด้อห้ามด่ามาห้ามเตะโป๊ปากพร้อมครับผม <laughs> ถ้าละกินถ้าละเมาครับจะว่าเมาบ่หยอกก็ซื้อ อ่าโอเคครับเดี๋ยวสิพาจัดเบิ่งบรรยากาศว่าผู้สาวสิหลายบ่แต่ส่วนมากก็ถือว่าเป็นครูแต่บ่ครูหรอกครับมื้อนี้เพราะว่าเต้นข้างผมผู้หญิงหกคนครับ อันยายผู้ผู้หญิงหกคนเด้อันตรงข้ามเต้นเฮานั่นไม่มีแต่ผู้หญิงล้วนเลย
เหรอ
แม่นบ่มีบักเถิกเสียใจ
อืมเสียใจมากเลยอ่ะ
เสียใจครับเพราะว่าเต้นข้างผมมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงหมดหกคน
สำหรับผมดิ
ครับถึงใจสำหรับผมมากเลยครับผมพอดีเมีย
ใจผม ใจผมจะมาถึงใจ มูดิ
โอเคครับเดี๋ยวไปกันเป็นเรื่อยครับผม
เมียบริการ
ไม่
เมียถ่ายไปดิ
เมียถ่ายไฟแดงมานะโอ้ย ขาดไม่ได้ เนี่ย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเนี่ย
ครับผม หงหรือลี เป็นนั่นนะ บริโฆษณาดอก ไปครับเดี๋ยวจังหน่อยยังที่ เก็บบรรยากาศเก็บภาพแบบคนลงมากินข้าวนำกันครับแบบแต่ละเต็นแต่ละเต็นแต่ละหม่องนะครับ มันกะอยู่ใส่ก็คือนี่เขาอยู่หม่องใดนี่ พี่
เขาเอิญอีหยังวะ
เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย
หาอีหยังลมอีหยังจักอย่างเนี่ยแหละลืม
เออเขาบ่ต้องเว้าหรอกเขาบ่ฮู้เรื่องว่าเป็นหยังครับเป็นภาษาอังกฤษเขาอ่านบ่ออกเขาก็อยู่คือเขาแล้ว
ถามน้องเขาเด้ถามน้องเขาไปยัง ประจำ พี บี เอส
น้องเขาก็บ่ฮู้คือกันนะจันครับผมโอ้ยเป็นงานจังไดวะ น้องก็เพิ่งมาน้องเขาอาจจะเพิ่งมาครับ บ่เป็นหยังบ่โทษกัน เดี๋ยวจังเบิ่งบรรยากาศกันครับตอนนี้เกบ่ทันออกมาแล้วครับผมเพราะว่าเกนอน มกน้ำแดงอยู่ในห้องครับเพราะว่าเป็นประจำอาทิตย์เนาะเป็นประจำเดือนพวกนี้ครับก็สินอนในจักหน่อย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเบิ่งหน้าตาแล้วร้องผมไปซะก่อนก็พี่สาวสุดสวยผมเนี่ยเห็นว่านี่ พี่สาวผมเสน่ห์เมาเนี่ยเอ้ยหีเขื่อน
สั่นบับบับ
ถือข้อกันคักโอ้ย
ป่วย
นะครับผมน้องสาวสุดสวยเอามาให้แล้วนะครับผมวันนี้เราก็มีนะครับเออแล้วก็ไข่แล้วก็มีผักแล้วก็มีผักสามสีอันนั้นก็ว่าน้ำจิ้มหนึ่งอันนั้นก็มีน้ำจิ้มของเราสองอันนะครับผมแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีผักนะครับสามสีอันนั้นก็ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็มีเนื้อด้วยนะครับผม
ดีชุด
โอ้
ชุดเท่าไหร่นะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ทั้งหมดทั้งเตาทั้งอะไรเขาน่ะสามเก้าเก้าศูนย์สามเก้าสามเก้าเก้า
อ้าว
สามเก้าเก้า
อ๋อสามเก้าเก้าอ๋อ ก็ก็ค่าที่เข้ามาแบบเพราะว่า มันขึ้นสูงเนาะอืม
หกร้อยห้า มันช่วงอันนี้เนาะช่วงช่วงช่วงอันนี้เขา แต่ก็มาเที่ยวแหละ ไปซื้อหมูมา
มันก็ต้องยอมเขาแหละ
อืม
อ
ถือตัวนี้
ืม
ถึกเด้อ คือต้องเบิกห้าร้อยหกร้อยมัน
หกร้อยกว่าบาท
ได้ซ้ำกัน
ไม่มีก้อยงัวเนาะ
โอ้ยบอกฮานี่ดามหาจะแล้วผมจะตัวสแต็ก
วันก็น้องเขาเว้ย
ก็อยากก้อยงัวไหม อืม
อ่ะ
นะครับ
ในเตา เราเขามีกลางเท่าไหร่เนี่ย ก็โอนให้เขาอย่างวะ
ฮู้
ตัวเอามาหลาย
นี่นะครับทีมงานของเราก็ น่ารักนะครับ เจ้าของร้านหรือว่าลุงรองที่นี่น่ารักมากครับผมสถานที่ของเรานะฮะ โอ้เจ๊พอเจ๊อืม
วันนี้ไม่มีกระเตี้ยวนะมีแต่เนื้อย่าง
<laughs> กูรอคำนี้เหรอผม วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเหรอ ก๋วยเตี๋ยวมันก็เอาเหล้ากันได้เหรอก๋วยเตี๋ยวน่ะอืม
เขามีลีโอมีช้าง
เออมีลีโอมีช้าง
มีอะไรอีกอะ สิง
<laughs>
เสือสแตงหง
นี่บอกคือไหมพี่ <laughs> โอ้มึงลุงเนี่ยมึงคลิปนี่แหละ ตอนนี้เราก็อยู่โคราชเนาะ
โอ้
เราก็อยู่เขาใหญ่เนาะโคราชโอ้เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เขาไง
อ๋อ <laughs> อืม
สุดท้ายจริงๆสุดจริงๆ
อืม
บรรยากาศ
ไปต่อ
คลิปนี้ก็จะยาวๆไปนะครับผมคลิปนี้ก็จะพากันยาวๆไปนะฮะ
ไม่ได้ บรรยากาศก็ดี
<laughs> เดี๋ยวรอเตารออะไรมาก่อนนะครับเราไม่เอาครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มไทยวังหันโอ้ย
ไปไปเที่ยว
มาแล้วครับผม อย่างกุ้งนะอุ้มอุ้มยังบอกคืออุ้มโฆษณากูเนี่ย
ฮะ
โฆษณาแน่เนี่ย
วันนี้ไม่มีกระเตียว
<laughs>
มีแต่ย่างกุ้ง ย่างกุ้งกับเนื้อย่างเตาก็มาแล้ว
แห้งหัวหัวมึง
ที่นี่
รับ รับสมัครเอ่ออะไรนะทัวร์ทางอลัน
อืม อืม
จะไปอยู่คาเมนเอาคาเมน
อืม ภาษานี้น่ารักเนาะ อืม แต่ว่าน่าเกลียดว่าอะไรเด้ มันถึงคือบึกโชคชัย <laughs> เอากูขึ้นไปพาดพิงของสั้น
อ่ะไม่พลาดพิง
ก็จะมาฟ้องกูดิบัดนี้
ยานะ เขาจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นน่ะ
<laughs>
มันจะสวยเอานะ อันนี้ยางกุ้งนะไม่ใช่เมียนมา
อืม
แต่เมียนมากับยางกุ้งกับอันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ดีเนาะ
อืม
มีคนยางกุ้งให้กินด้วย
อืม เคยเห็นบ่หมูย่างกุ้ง <laughs> ว่าหมูก็ขาข้างนึงขึ้นเนาะบัดนี้
แต่เห็นแบบนี้ก็ สู้กระเตียวไม่ได้หรอก ไม่รู้จะอร่อยเหมือนกันไหม
ก็ต้องลองดูนะฮะ เพิ่นเด้นะฮะนะฮะแมงก็อยู่บ้านสแตกปลาแดกก็ตำบักหุ่ง
มันสุกหรือยังเนี่ย
บ่บ่เอาใหม่รถเอามันดำเบิดนั่น
โอ้ยกินไม่ไม่ได้มันจะติดเปลือก
อืม
แค่นี้พอแล้ว
ไฟก่าอยู่หมองใด
เอาที่ใส่มา
เนี่ย
บวงอ่ะบวงอ่ะเออ
เอาครับผมมาแล้วครับ เตือนแล้วพะนะว่าหันวิ่นรถบ่หรือหยังฝนสิรินหรือฝนสิตกบ่เนี่ย
ตอนหน้ากล้องนี่วินยังสั่นยังซี่หลังกล้องนั่นตายแล้วอีปอบนอนหอนมื้อเช้าพุ่น มาปากดีหลาย ตอนหน้ากล้องเว้านำเป็นจังใดจังสั่นยังซี่
เออเอา
สั่งภาพกันไป
อืม
ให้กระสร้างภาพแน่
ตอนนี้ฝนลินนะคะ
เออ
กลัวกุ้งเปียก
มานอนแล้วมาเห็นอีหยังเนาะ
กลัวกุ้งเปียก
กลัวกุ้งเปียกไม่ได้กลัวคน
จะไม่กลัวคนเปียก
นอนไต่อยู่เฮียนพุ่น
เปียกนะ
กิน
มีมูนะคะ กลัว
ใส่
กลัวเตามันเปียก
มาผู้เดียวเป็นตะมวนเนาะผู้เนาะ ผู้สาวหลายไหม
ได้ยินข่าวว่าเอาเมียมาด้วยสองคน
เออ อืมมาสองคนพุ่น ฝนกำลังจะตกนะครับ แต่มันไม่ตกหรอกครับผม
มันไม่ตกหรอก
บ่เหลือนะ
ถ่ายรูปมา
ย้ายไหมคะ
นั่งนี่แหละเอาบรรยากาศ
ยาย
เอาบรรยากาศพะนะ
อ้าวแล้วทำไมมันมาซูนคิงเฮาละบานนี้ แมวไหม
กินได้ไหมยี่ห้ามึง
ง่ายบ่ง่ายไปบ่ ง่ายรถคือไหน
ลำ ลำบากเขาซองเขา
อืมไป
เราเป็น เราเว้ย เราหาดเล็ก
อืม
ไม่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 ตำกับพี่คนนั้น คนละบ้านคนละบ้าน ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
เนี่ยอย่างกูกำลังเรียบร้อยครับ ดูบรรยากาศทั้งหลังคุณโอ้ยยางสาบลาบครับ นี่แต่ผู้สาวเขามันผู้สาวดอกเขามากับมูตอนนั้น
อะไรนะ กระบะหอม
อืม
หอมอะไร
เอาครับจังพ่อกับแม่ก็ซองโจโรคจำครับวันนี้ก็ขออนุญาตกินก่อนนะครับวันนี้ที่ฟังเพลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดติดตามซองโจโลกจำนะครับ อันนั้นข่างมันไม่มีตัวตนนะครับอันนี้ โอเคครับผม
เพิ่นเมื่อยรถติเพิ่นเมื่อยรถแฮง